ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้ก็มากลับมาอยู่ในช่วง รีวิว ของเล่น อีกแล้วแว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 ว แล้วของเล่นที่จะมารีวิววันนี้ก็คือ เป็นของซ้ำนั่นเองแต่มันมีลูกเล่น ที่เรายังไม่เล่นเลย ไม่เต็มจอ มาตก นี่ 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 iPhone 12ไม่ใช่หรอก แน่นอน ที่แปลงร่างของ โกไคเจอร์จำชื่อไม่ได้แล้ว นี่ นี่คิดถึงมาก ไหน ลองใส่เลนเตอร์คีย์หน่อยสิ ยึบ ยึบ ยึบนี่ ใส่ กันเลย ผิดด้านไปนะ นี่ เด้ อันที่สอง โก ออนจ้า มา อันที่สองกันเลย
โอ้ ไปบ้านเลยไหม ไป
โอเค โอ้ มาจิเลนจ้ะ อ่ะก็ประมาณนี้นะ ลองเทสคิดถึง แล้วนี่ก็คือลูกเล่นของ iPhone 12 ไม่ใช่ละ นี่พับได้ด้วยนะ มัน iPhone มันชื่อว่าอะไรที่มันพับได้มันชื่อ iPhone อะไร
ไม่รู้เหมือนกัน iPhone มีพับได้ด้วยเหรอ
นี่
อันนั้นมันซัมซุง
อ๋อซัมซุง ของซัมซุงเลย อันนี้คือซัมซุงรุ่นโกไคเจอร์นะ มา ลูกเล่นก็คือ ลูกเล่นที่เราค้นพบมา ก็คือ เอ้ามันไม่ขึ้นอ่ะ เอาแป๊บหนึ่งเดียว กล้องนี่มันก็แบบ ทำไมมันติดได้เดี๋ยวอ๋อ ปกติมันต้องติดได้สิมาติดได้หน่อยตากล้อง น่าจะมีการผิดพลาดระหว่างคลิปนะจ๊ะ ก็ขอประทานโทษด้วยนะ ได้ละได้ละ 20โม20นี่ กาวูเรนเจอร์มันต้องกาเรน เจอร์ กาเรนเจอร์ เอาใหม่สิ กาเรนเจอร์อยู่ขบวนการที่20หรอ อ๋อแล้ว30อ่ะ0 3 0โกเคนโกไคโกเคนโอ๊ย โกไคปะโกไคเจอร์โกเคนเจอร์ เอาใหม่ดิ0 0 3 0โกเคนเจอร์ โกเคนเจอร์โกไคเจอร์มันร้องไม่ชัด แล้ว0 0 4 0ไม่มีอะไร มันอาจจะเป็นขบวนการใหม่ล่าสุดก็ได้มัน 8อะไร เดกาเรนเจอร์ เดกาเรนเจอร์อยู่ขบวนการที่28เหรอ ฮะ เดกาเรนเจอร์อยู่ขบวนการที่28เหรอ ฮะ เก่าไว้แหละ มันเกือบ30อ่ะ ไม่เก่า มันก็ไม่เก่าอ่ะมันเกือบโกไคเจอร์อ่ะ29อะไร29 29 2 9กดไม่ได้ 0 0มาจิเรนเจอร์ มาจิเรนเจอร์ แล้ว30อ่ะ มันบวกวะเนี่ยมัน19วะเนี่ย0 0 0 2 6อะไร ฮาริเคนเจอร์25 22 22กินกับแมนกินกับแมนกินกับแมน กินกับแมนกินกับแมนรู้จักปะ รู้จักปะ แล้ว23อ่ะแล้ว21อ่ะ21อ่ะ0 0ไปดึงกด ดึงเป็นไรเนี่ย แป๊บนึง0กาเลน แล้ว23อ่ะ โกโกไฟโกโกโกไฟ24 24 24 มันบอกว่าอะไรอ่ะ กรรม อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
วันนี้เรียนกี่โมง
ฮะ
วันนี้เรียนกี่
1 ทุ่ม กาโมกาเมงกาเมงไม่รู้จัก รู้จักแต่พวกแบบ เก่าไม่เก่ามากไม่ใหม่มากอ่ะ ใหม่มากก็จำได้นะแต่ไม่ค่อยจำชื่อได้คิมิ เดโอ้ย คีมันชื่อว่าคีอะไรเอ๊ะที่มันเป็นแบบ อะไรอ่ะ แต่จำได้ไรเดอร์ล่าสุดมันรีไวซ์ เคียว เลนเจอร์รู้จักที่เป็นไดโนเสาร์อ่ะมีหุ่นด้วย หุ่นชื่อเคียวเลจิน พวกฮาริเคนเจอร์รู้จักเดกะเรนเจอร์รู้จักคิงกาแมนรู้จักกูโกไฟรู้จัก เจ็ตแมนรู้จัก 00 ยาม เล่นจ้ะ กามือเลนเจอร์เหรอ เขาพูดขาดอะไรไม่รู้จัก25 00 25เกาเลนเจอร์25หรอเกาเลนเจอร์25หรอ26อ่ะ00 26 ตืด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 ชื่อซันโตซันโตชื่อโนนินจาจา ได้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  ฮาริเคน27 27 27เราพิมพ์ยังอ่ะ7อาบะเรนเจอร์อันนี้รู้จัก แล้วขบวนการที่31อ่ะ มีปะ อ่ะ32เอากดผิด โกโอ โกเลน โกโอเรนเจอร์ โกโอเลนจา มีกระบวนการอะไรอ่ะแป๊บนึง โกโอเรนเจอร์ โคโบเรนเจอร์อ๋อ กระบวนการนี้เลย อ๋อ คุณนะ
ครับพี่
คุณนะคุณนะ
เห็นแล้วครับ
คุณนะ
จังหวะเลยนะ <laughs> เดี๋ยวรีบส่งไปให้ครับ กำลังคัดส่งไปให้ครับครับพี่
33อ่ะ โกโบเรนเจอร์ โกโบจ้าโกโบเจอร์โกโบเจอร์ โคโบเจอร์ แป๊บนึงมันรอว่าอะไรแป๊บนึง 3 2โกโบเจอร์ กระบวนการอะไรวะ โกโบเจอร์
จากข้อมูลในวิกิพีเดีย โกลดี โรเจอร์ เป็นตัวละครจากการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่อง วันพีซ
ไอ โกโบเจอร์
จากข้อมูลในวิกิพีเดีย โก
โคโบเจอร์ มาไม่มีก็ไม่มี มา เล่นกันต่อ มีปะ ชิคเจอร์มันมั่วหรือปะ หรือว่ามันไอเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ เราเชื่อทั้งหมดเลยเหรอ ทำไมเราเป็นคนเชื่อง่ายขนาดเนี้ย โอ้โห แป๊บหนึ่ง 32ใช่ไหม ขบวนการห้าสีเซนไตลำดับที่32คืออะไร ลำดับที่32ไอไดโนเสาร์อันนั้นอะไอจำชื่อไม่ได้ โอเค28 28 00 3 4 4มีไหม โกเซเจอร์ มันไล่กลับมาแหละ โกโกไฟ23ขบวนการโกโกไฟ
จากข้อมูลในวิกิพีเดีย ขบวนการกู้ภัยโกโก้ไฟว์ หรือในชื่อภาษาญี่ปุ่น คิวคิวเซนไตโกโก้ไฟว์ เป็นละครโทคุซัตสึชุดของซูเปอร์เซนไตซีรีส์ ลำดับที่ 23 ของประเทศญี่ปุ่นออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่
จริงด้วย
21 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1999 ถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 2000 มีจำนวนตอนทั้งหมด 50 ตอนออกอากาศทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.
เออ ก็ชอบนะ คิวคิวเซนไตอ๋อ มันต้องพลิกสูตร 00 23เนี่ย ตาม 0 0 2 5 เกาเรนเจอร์ เตาเรนเจอร์ กาโอเรนเจอร์ เกือบจะเป็น
จากข้อมูลในวิกิพีเดีย ขบวนการสรรพสัตว์กาโอเรนเจอร์ เป็นละครโทรทัศน์โทคุซัตสึจากละครชุดซูเปอร์เซนไตซีรีส์ลำดับที่ 25 ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2001 ถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2002 ทุกวันอาทิตย์เวลา 7:30 น.
เกือบจะเป็นเกาไกเอ็นที่เป็นโปเกมอนแล้ว
ถึง 8 น. ทางสถานีทีวีอาซาฮีมีจำนวนตอนทั้งหมด 51 ตอน
51 ตอน เพราะฉะนั้นเยอะกว่าโกโกไฟสิ มาจิเรนเจอร์อะ
นี่ถ่ายอยู่ปะ
ถ่ายอยู่ ไม่เป็นไร ลำดับที่19ใช่ไหม 0 0 9ถูกต้องตรงเป๊ะ ถ้าใครยังไม่รู้สำหรับว่าอีเรนเจอร์นี่เป็นลำดับที่จุดไหลรู้สึกแซ่ ลองพิมพ์ในนี้ได้ คือ นั่นแหละ 0.028 เซกะเรนเจอร์
ขอไปเช็คระบบอันนี้ก่อนเพราะเมื่อกี้เนี่ย test อะไร ถอนเหรียญเดียวเข้า ทันทีเลย
อ๋อ
แต่10 เหรียญ2 ชั่วโมงไปแล้ว กว่าแล้วยังไม่เข้าเลย เดี๋ยวขอไปเช็คตรงนี้เผื่อมัน
แป๊บหนึ่งอะไรอ่ะเงียบ มา เซกะเรนเจอร์
จากข้อมูลในวิกิพีเดีย ขบวนการแม่เหล็กไฟฟ้าเมกะเรนเจอร์ หรือในชื่อภาษาญี่ปุ่นเดนจิเซนไตเมกะเรนเจอร์ เป็นละครโท